ครับผมมาตามกันต่อเลยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่นๆอีกจุดหนึ่งนะครับผมของเลขประชานิยมเด้อพี่ๆเด้อนี่มาเบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับเนาะนี่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเด้อพี่ๆเด้อนี่เข้าสามตัวเลยพี่ๆเด้อมีเลขอยู่สี่ตัวนี่เข้าสามตัวนะครับผมหนึ่งห้าเก้านะพี่ๆเนาะเออสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้นะครับผมแม่นมากนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผมแม่นยำชัดเจนนะครับผมเนาะเลขประชานิยมเด้อพี่ๆเด้อเอามาตามกันต่อนะครับผมเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับผมสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับผมไผรอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะนี่มาแล้วนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่หายมากเด้อพี่ๆได้มีสี่ตัวคือเก่านะครับผมมีศูนย์มีสี่มีหกมีเจ็ดนะครับผมเอาพี่ๆครับผมลองไปจับคู่กันเด้อพี่ๆได้อยู่นี่นะครับผมเนาะเออแม่นยำชัดเจนเหมือนเดิมนะครับผมนี่เห็นบ่ครับผมอยู่นี่ก็มีเด้อพี่ๆเด้ออยู่นี่ก็มีเอาผู้ใดมักอยู่ชุดนี้เคยตามอยู่ชุดนี้เคยถูกอยู่ชุดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับผมเอามาลงให้แล้วนะครับผมท่านใดที่รอติดตามกันอยู่สำหรับเลขประชานิยมงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมนี่ไปจับคู่กันได้นะครับผมเนาะเออมีศูนย์มีสี่มีหกมีเจ็ดเด้อพี่ๆเด้อเลขสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับผมเอาตามนี้นะครับผมพี่ๆครับผมไปเพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้นะครับผมนะเอาไพ่มักกระจัดคัดใจกระพานเด้อพี่ๆเด้อไว้ตามนี้นะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม